สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราสองคนนะคะ ตาแล้วก็หวาด T Auto Shop นะ
ครับผม
พาคุณผู้ชมมาอยู่กันกับงานรถช่วงล่าง
ช่วงล่าง
<laughs> รถ service ช่วงล่างนะคะเป็น
ใช่ครับ
BMW รุ่น
F สิบ นะครับตอนนี้เอฟ
อ่าคันนี้เป็น F สิบ
สิบห้าสองแปด นะครับ
ห้าสองแปด นะคะ
อ่าเป็นเครื่องเบนซิน
มีรายการอะไรบ้างเนี่ยคุณต้าตึ๊ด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 
อันนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นชุดเขาเรียกชุด set zero แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคันการ set zero จะไม่จะมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าการชำรุดหรือว่าการเสียหายของแต่ละคันจะไม่เท่ากันมาแต่ครั้นี้เรามาเริ่มต้นด้วยจากนี่เลยยางฝาวาล์วรั่วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า
ยางฝาวาล์วรั่วก็จัดการเปลี่ยนยางฝาวาล์วแล้วก็จะมีส่วนควบเนาะก็เป็นพวกวันนี้เป็นซีล
อ่า ค่ะ
ตัวปั๊มและสุญญากาศนะครับแล้วก็อันนี้เป็นประเก็นชุด
ค่ะ ค่ะค่ะ
oil เครื่องนะครับ
ค่ะ
ประเก็นฐานกรองเครื่องนะครับอ่าในชุดน้ำมันรั่วก็จะมีประมาณนี้ใช่ครับ
ค่ะ อ่า อ่าจะมีประมาณนี้ คือเราตรวจเช็คเรามีเจอน้ำมันรั่วใช่ไหมคุณต้าโอเคค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนอาหารน้ำมันเครื่องไปด้วยเลยนะครับก็เป็นเรื่องใช้
อืม
Liqui Moly นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น ซี หกศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์
อ่า น้ำมันเกียร์
อ่ามีน้ำมันเกียร์แล้วต้องมีกรองเกียร์ด้วยนะครับนะ
อ่ากองเกียร์
กรองเกียร์เนี่ยเซตนี้แล้วก็ คอยล์จุดระเบิด อันนี้เสียอยู่แล้วนะครับ
อ่า
อันนี้ตรวจเช็คตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็คือคอยล์จุดระเบิดเสียนะครับ
ค่ะ อ่า มีอาการยังไงเวลาคอยจุดระเบิดเสีย
มันจะเดินไม่เต็มสูบอะครับจะเดินปุ๊บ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 
อ๋อ โอเค
เสียงมันจะแปลกๆใช่แล้วรถแล้วก็รถจะไม่มีแรงแล้วไฟก็จะชนหน้าปัดด้วย
สวิงสวิงหน่อยนะใช่ไหม อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่แล้วก็มีเปลี่ยนหัวเทียนไปด้วยเลยนะครับตรวจเช็คแล้วหัวเทียนก็หมดสภาพไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้หัวเทียนใหม่นะ
อ่า
หัวเทียนใหม่เรามาให้ดูนะ
อ่า
แล้วก็ต่อไปนะครับ ถัดมาในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็มีเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะน้ำมันเบรกมีความชื้นเกินแล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วก็บูชไม่ใช่บูชสิเปลี่ยนทั้งปีกนกเลยครับปีกนกเพราะว่าบูชของเดิมตัวนี้มันขาดนะครับ ขาดไปเลยนะครับ แล้วก็มีผ้าเบรกหน้านะครับ ผ้าเบรกหน้าก็เปลี่ยนเฉพาะผ้าเบรกจานไม่คดไม่อะไรก็เปลี่ยนเฉพาะผ้าเบรกได้เลย
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ โอเค ทีนี้ตอนนี้เรารื้ออะไรออกมาบ้างแล้วหรือยังคุณต้า
ตอนนี้ยังไม่ได้รื้อครับ ตอนนี้ก็มีเดิมๆเนี่ยจะพาไปดูแล้ว
ยังเดิมๆมาอยู่ตรงไหนบ้างคุณต้าพาไปดูหน่อย
ก็จะมีที่รื้อที่เห็นก็มีผ้าเบรกเนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวปีกนกเดี๋ยวเรายกขึ้นยกขึ้นแล้วจะพาไปดูนะ ส่วนน้ำมันรั่วเนี่ยมามาดูกันเลยมัน
ค่ะ เอาทางไหนดีอ่ะอ่ะ
มันค่อนข้างเยอะเลยนี่เห็นไหมตัวเนี้ยเป็นคราบน้ำมันหมดเลยเห็นไหม
ค่ะ อ๋อ เพียบเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยผมพยายามพาเข้าไปดูแล้วอ่ะ
เนี่ยในเนี่ยในรูเนี่ยจะเป็น จะเป็นน้ำมันหมดเลยนะครับน้ำมันรั่วตรงนี้ด้วยเห็นไหมตรงชุดฐานออย
อ่าฮะค่ะ ตรงไหนนะคุณต้า
นี่ครับ
เอาละ เดี๋ยวนะขออนุญาตแทรกตัวเข้าไป
นี่ครับ ฐานออยตรงนี้เห็นไหมน้ำมันมันจะรั่วเฟอะเต็มตรงนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน ชุดซีล O-ring ชุดนี้แล้วก็ชุดยางฝาวาล์วนี้ต้องเปิดยางฝาวาล์วของเขาขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะอือฮึอือฮึ
แล้วเปลี่ยนซีลไปแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูบูชที่มันฉีกข้างล่างดีกว่า
อ่ะ ตรงไหนไปคุณต้านำไป
ยกรถขึ้นบนเลย